สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง เช้ามื้อนี้ขอวันที่ 26 ค่ะพี่น้องจ๋า วันที่ 26 เมย.ค่ะ 2565 ค่ะ แม่ขาวบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วจ้ะ บ่ได้อัพคลิปลงโดนแล้ว มื้อนี้แม่ขาวก็เลยจะมาอัปเดต เรื่องของหมูขุนค่ะ หมูขุนแม่ขาวรุ่นนี้มี 10 โตค่ะพี่น้อง เป็นรุ่นที่ 6 แล้วจ้ะ เป็นรุ่นที่ 6 แล้ว ตอนนี้ก็อายุรุ่นนี้นี่ อายุ 1 เดือนค่ะพี่น้อง อายุครบ 1 เดือนแล้ว ตอนนี้กำลังกินอาหาร กินอาหารเบอร์ 2 ค่ะพี่น้อง อาหารเบอร์ 2 นี่ก็จะอยู่น้ำหนักที่ 15 กิโลถึง 25 กิโลค่ะพี่น้องจ้ะ กำลังให้อาหารเบอร์ 2 มาเช้านี้เพิ่นทรงกินดีค่ะ ให้กินแต่เช้าเลยค่ะ แม่ขาวกลับมาจากสวนยางก็เลยมาให้อาหารแต่เช้าเลยค่ะ รอบเช้า แล้วก็จะทำความสะอาดคอกเพิ่นไปพร้อมค่ะ สำหรับราคาหมูนะคะ สำหรับราคาหมู ตอนนี้อยู่ที่ แต่เพิ่นจะเอิ้นว่าราคาหน้าฟาร์มเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาขายนะตอนนี้นะคะ อยู่ที่ 85 บาทค่ะ กิโลละ 85 บาท ก็คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ ยังอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ ส่วนราคาอาหารนะคะ ราคาหัวอาหารขึ้นค่ะพี่น้อง เพิ่มขึ้นมาทุกรุ่นเลยจ้ะ ถุงละ เพิ่มขึ้นมานี่ถุงละประมาณ 30 บาทจ้ะ บางแบรนด์บางยี่ห้อก็ 20 บาท บางยี่ห้อก็ 30 ค่ะ คือมันขึ้นมาตลอดนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ราคาหัวอาหารขึ้น สำหรับราคาลูกหมูนะคะ ถ้าเป็นหมูฟาร์มก็จะอยู่ที่ 1,800 ถึง 2,000 นี่แหละจ้ะ แต่รุ่นนี้แม่ขาวเอาได้มานี่ 10 โตนี่ ที่ได้มานี่ ตัวมื้อเอามาลงนั่นราคาอยู่ที่ 1,850 บาทค่ะพี่น้องค่ะ ก็จั่งถ้าลุ้นเบิ่งว่ามันจะหักต้นทุนหักนั่นแล้วมันจะเหลือส่ำใดค่ะ กำหนดขายก็คงนู่นแหละค่ะ ประมาณเดือนกรกฎาค่ะพี่น้อง ประมาณเดือนกรกฎาจ้ะ ถึงจะได้ขาย ส่วนหมูขุนรุ่นก่อนๆ นั่นแม่ขาวขายออกไปแล้วจ้ะ เหลืออยู่สามโตนี่แหละจ้ะ เหลืออยู่สามโตนี่ คือน้ำหนักเขาบ่ถึงนะคะ ตอนที่จับตอนนั้นก่อนสงกรานต์นะคะ น้ำหนักบ่ถึงเกณฑ์ เฮาก็เลยยังบ่ขายออกจ้ะ ทั้งเขียงเพิ่นก็บ่เอาพร้อมละ น้ำหนักบ่ถึงเกณฑ์ แต่มื้อนี้ก็มีเพิ่นมาจองไว้แล้วจ้ะ เป็นซื้อไปใส่งานค่ะพี่น้อง ซื้อไปใส่งานกะราคากะตามที่เฮาขายส่งนั่นล่ะจ้ะ ตามที่เฮาขายส่งตลาดนั่นล่ะจ้ะ เสียงน้ำจ้ะ ไหลละ ไหลละ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่ขาวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า